การทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ เมื่อมีปัญหาระหว่างลัทธิ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้าน ชาวสาเลยกะ ได้ยินเสียงเล่าลือว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ รู้แจ้งโลกทั้งปวง แสดงธรรมงดงามบริบูรณ์ ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์ ก็พากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เสด็จมาถึงหมู่บ้านนี้แล้ว จนถึงที่ประทับ บางพวกแสดงความเคารพ บางพวกไม่แสดงความเคารพ นั่งอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ชาวบ้านสาเลยกะเหล่านั้นว่า คหบดีทั้งหลาย มีอยู่ไหม ศาสดาไรๆ ซึ่งเป็นที่พอใจของท่าน จนถึงกับท่านปลงศรัทธาไปแล้วอย่างมีเหตุผล ยังไม่มีพระเจ้าข้า คหบดีทั้งหลาย สำหรับพวกท่านที่ยังไม่มีศาสดา อันเป็นที่พอใจ ธรรมะอันผิดไม่ได้ อปันนกธรรม นี้มีอยู่ สำหรับพวกท่านสมทานแล้วปฏิบัติ คหบดีทั้งหลาย ธรรมะอันผิดไม่ได้นั้น เมื่อท่านสมทานเต็มเปี่ยมแล้ว จักเป็นไปเพื่อหิตสุขแก่พวกท่านตลอดกาลนาน คหบดีทั้งหลาย ธรรมะอันผิดไม่ได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า คหบดีทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปาติกสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มี ดังนี้ คหบดีทั้งหลาย ยังมีสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่ง ซึ่งมีวาทะเป็นข้าศึก โดยตรงต่อสมณพราหมณ์เหล่านั้น กล่าวอยู่อย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปาติกสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้ คหบดีทั้งหลาย ท่านจะสำคัญข้อความนี้อย่างไร สมณพราหมณ์สองพวกนี้ เป็นผู้มีวาทะเป็นข้าศึกโดยตรงต่อกันและกันมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า คหบดีทั้งหลาย ในบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งสองพวกนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีวาทะมีทิฏฐิว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปาติกสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มี ดังนี้นั้น พวกเขาพึงหวังได้ในข้อนี้คือ เลิกละกุศลธรรมสามประการนี้กล่าวคือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตเสีย แล้วสมาทานประพฤติอกุศลธรรมสามประการ กล่าวคือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เป็นแน่นอน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ไม่มองเห็นโทษอันต่ำทราม เศร้าหมองของอกุศลธรรม และไม่มองเห็นอานิสงส์ในเนกขัมมะ อันเป็นธรรมขาวผ่อง ฝ่ายกุศลธรรมทั้งหลายเสียเลย ทิฏฐิของเขาต่อโลกอื่น ซึ่งมีอยู่แท้ๆ กลับไปเห็นเสียว่าโลกอื่นไม่มี ทิฏฐินั้นของเขาจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ โลกอื่นซึ่งมีอยู่แท้ๆ เขาดำริไปว่าโลกอื่นไม่มี ความดำรินั้นของเขาจึงเป็นมิจฉาสังกัปปะ เขากล่าวซึ่งโลกอื่นอันมีอยู่แท้ๆ ว่าโลกอื่นไม่มี วาจานั้นของเขาจึงเป็นมิจฉาวาจา เขากล่าวซึ่งโลกอื่นอันมีอยู่แท้ๆ ว่าโลกอื่นไม่มี เช่นนี้ ชื่อว่าเขาทำตนเป็นข้าศึกต่อพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งโลกอื่น โลกอื่นมีอยู่แท้ๆ เขาทำให้ผู้อื่นสำคัญว่าโลกอื่นไม่มี การกระทำของเขานั้นจึงเป็นอสัทธรรมสัญญัต ทำให้ผู้อื่นหมายมั่นในอสัทธรรม และด้วยอสัตธรรมสัญญัติของเขานั่นเอง เขายกตนข่มผู้อื่นด้วยการกระทำอย่างนี้ ชื่อว่า เขาละปกติภาวะอันดีงามในกาลก่อนของเขาเสีย มาตั้งอยู่ในปกติภาวะอันเลวทราม คือมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา ความเป็นข้าศึกต่อพระอริยเจ้า อสัทธรรมสัญญัติ การยกตนและการข่มผู้อื่น ด้วยอาการอย่างนี้ อกุศลธรรมอันลามกเป็นอเนกเหล่านั้น ย่อมเกิดแก่เขา เพราะมีมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัย คหบดีทั้งหลาย ในบรรดาทิฏฐิทั้งสองอย่างนั้น บุรุษผู้วิญญูชน ย่อมใคร่ครวญเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าโลกอื่นไม่มี บุรุษผู้เจริญ ผู้ถืออยู่ว่าโลกอื่นไม่มี นี้ หลังจากการตาย เพราะการทำลายแห่งกาย จักทำความสวัสดีให้แก่ตนได้ เพราะเหตุนั้นก็จริงอยู่ แต่ถ้าโลกอื่นมี บุรุษผู้เจริญนี้หลังจากการตาย เพราะการทำลายแห่งกาย จะเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะเหตุนั้นเป็นแน่แท้ เอาล่ะ เป็นอันว่าโลกอื่นก็อย่ามี คำจริงของสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ก็ไม่ต้องเอามากล่าวอ้าง ถึงกระนั้น บุรุษผู้เจริญนั้น ก็ยังจะถูกวิญญูชนติเตียนในทิฏฐธรรมนี้แหละ ว่าเป็นคนทุศีล เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นนัตถิกวาท ดังนี้อยู่นั่นเอง ถ้าว่าโลกอื่นเกิดมีขึ้นมาจริงๆแล้ว การได้รับกลลีทั้งสองฝ่าย ย่อมมีแก่บุรุษผู้เจริญนั้น กล่าวคือ ในทิฏฐธรรมนี้ก็ถูกวิญญูชนติเตียน และหลังจากการตายเพราะการทำลายแห่งกาย ก็เข้าถึงอบาย ทุกติ วินิบาต นรก นี่แหละคืออปันนกธรรม ธรรมอันผิดไม่ได้ นี้ ที่ทุกคนนี้ถือเอาผิดโดยสิ้นเชิงย่อมแผ่ไป โดยท่าเดียว ตั้งอยู่อย่างลิดรอนซึ่งรากฐานแห่งกุศล คหบดีทั้งหลาย ในบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งสองพวกนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีวาทะ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปาติกสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้นั้น พวกเขาพึงหวังได้ในข้อนี้คือ เลิกละอกุศลธรรมสามประการ กล่าวคือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตเสีย แล้วสมาทานประพฤติกุศลธรรมสามประการ กล่าวคือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เป็นแน่นอน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น มองเห็นโทษอันต่ำทรามเศร้าหมอง ของอกุศลธรรม และมองเห็นอานิสงส์ในเนกขัมมะ อันเป็นธรรมขาวผ่องฝ่ายกุศลธรรมทั้งหลาย ทิฏฐิของเขาต่อโลกอื่น ซึ่งมีอยู่นั่นเทียว ก็เป็นทิฏฐิที่เห็นว่าโลกอื่นมีอยู่ ทิฏฐินั้นของเขาจึงเป็นสัมมาทิฏฐิ โลกอื่นซึ่งมีอยู่นั่นเทียว เขาก็ดำริว่าโลกอื่นมีอยู่ ความดำรินั้นของเขาจึงเป็นสัมมาสังกัปปะ เขากล่าวซึ่งโลกอื่น อันมีอยู่นั่นเทียวว่าโลกอื่นมีอยู่ วาจานั้นของเขาจึงเป็นสัมมาวาจา เขากล่าวซึ่งโลกอื่น อันมีอยู่นั่นเทียว ว่าโลกอื่นมีอยู่ เช่นนี้ชื่อว่าทำตนไม่เป็นข้าศึกต่อพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งโลกอื่น โลกอื่นมีอยู่นั่นเทียว เขาทำให้ผู้อื่นสำคัญว่าโลกอื่นมีอยู่ การกระทำของเขานั้นจึงเป็นสัทธรรมสัญญัต ทำให้ผู้อื่นหมายมั่นในสัทธรรม และด้วยสัทธรรมสัญญัตของเขานั่นเอง เขาย่อมไม่ยกตนข่มผู้อื่น ด้วยการกระทำอย่างนี้ชื่อว่า เขาละปกติภาวะอันเลวทรามในกาลก่อนของเขาเสีย มาตั้งอยู่ในภาวะอันดีงาม คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา ความไม่เป็นข้าศึกต่อพระอริยเจ้า สัทธรรมสัญญัต การไม่ยกตัว และการไม่ข่มผู้อื่น ด้วยอาการอย่างนี้ กุศลธรรมอเนกเหล่านั้น ย่อมเกิดแก่เขา เพราะมีสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย คหบดีทั้งหลาย ในบรรดาทิฏฐิทั้งสองอย่างนั้น บุรุษผู้วิญญูชน ย่อมใคร่ครวญเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าโลกอื่นมีอยู่ บุรุษผู้เจริญนี้หลังจากการตาย เพราะการทำลายแห่งกาย จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะเหตุนั้น เอาล่ะ เป็นอันว่าโลกอื่นก็อย่ามีกันเลย คำจริงของสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ก็ไม่ต้องเอามากล่าวอ้าง ถึงกระนั้นบุรุษผู้เจริญนั้น ก็ยังจะเป็นผู้อันวิญญูชนสรรเสริญในทิฏฐธรรมนี้แหละ ว่าเป็นคนมีศีล เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นอัตถิกวาทดังนี้อยู่นั่นเอง ถ้าว่าโลกอื่นเกิดมีขึ้นมาจริงๆแล้ว การถือเอาซึ่งความสำเร็จทั้งสองฝ่าย ย่อมมีแก่บุรุษผู้เจริญนั้น กล่าวคือ ในทิฏฐธรรมนี้ก็เป็นผู้อันวิญญูชนสรรเสริญ และหลังจากการตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี่แหละคืออปันนกธรรม ธรรมอันผิดไม่ได้ นี้ ที่บุคคลนี้ถือเอาถูกโดยสิ้นเชิง ย่อมแผ่ไปโดยส่วนทั้งสอง ตั้งอยู่อย่างลิดรอนซึ่งรากฐานแห่งอกุศล